Mitä se puhuu?
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะ
Mitä kissa sanoo?
เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าสิ่งที่เราต้องทานก่อนเราเริ่มเรียนภาษา
Kissalla on oma ääni.
กาแฟค่ะกาแฟดำนะคะ
Mitä koira sanoo? Hau, hau.
แล้วก็
Mitä koira sanoo?
แครกเกอร์
Hau, hau. Mitä koira sanoo?
แล้วก็แยม เราชอบกินผลไม้สับปะรดนะคะ ฉะนั้น
Mitä koira sanoo?
แยมที่เราต้องกินก็แยมสับปะรดเท่านั้น
Miten se puhuu?
วิธีทำง่ายๆ เลย เราชงกาแฟตั้งไว้
Mitä koira sanoo?
แล้วเราก็ตักแยม
Koiralla on oma ääni. Mitä heppa sanoo?
แค่นี้เองค่ะ
Mitä heppa sanoo? Mitä heppa sanoo?
หอมมากเลย แค่นี้
Mitä heppa sanoo? Miten se puhuu?
อืม
Mitä heppa sanoo?
หาอะไร กินเช้าๆง่ายๆนะคะเพื่อ
Hevosella on oma ääni.
สุขภาพที่ดีของเรา
Mitä lehmä sanoo? Muu. Mitä lehmä sanoo? Mitä lehmä